ในเมื่อเราได้มาอยู่ที่นี่เนี่ยในช่วงระยะเวลาอันสั้น แน่นอนว่าเราได้พักผ่อน ความดิ้นรนของวิญญาณ แต่เราก็อยู่ได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นและจะต้องหวนกลับไปสู่สังคมที่มีความร้อนระอุไปด้วยกิเลสเนี่ย เราจะมีวิธีการอย่างไรในการฝึกฝนตัวเองในช่วงที่เราอยู่ในที่สงบเพื่อเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่จะนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาเมื่อหวนกลับไปสู่สังคมที่วุ่นวาย
ปัญหานี้ก็เคยตอบ มาหลายครั้งแล้วเหมือนกัน สรุปความว่า ในชั้นแรกที่สุดนั่น ขอให้เป็นที่แน่นอนว่าได้ชิม เท่านั้นนะ ชิมรสของความสงบ อย่าเลวไหล คือทำให้ได้ชิมรสของความสงบให้จนได้ และนั่นแหละจิตจะน้อมไปเพื่อ พระธรรมหรือพระศาสนา หรือเพื่อพระนิพพานโดยเฉพาะทีเดียว เมื่อคุณไม่เคยรู้เรื่องนิพพานชอบนิพพานกันแต่ปาก อย่างนกแก้วนกขุนทองนั่นฮะ แล้วคุณพยายามทำให้มันเกิด ความสงบ ขึ้นสักระยะหนึ่งเท่านั้นครึ่งชั่วโมงก็ได้15 นาทีก็ได้แม้แวบหนึ่งก็ยังได้ว่าความสงบนั้นเป็นอย่างไร นี่เรากล้าเรียกว่าเป็นการชิมรสของพระนิพพาน แต่เราจะกินอย่างเป็นล่ำเป็นสันไม่ได้เพราะไม่อยู่ในอำนาจของเรา แต่เราก็ได้ชิม ที่มันจะเป็นการลงราก ที่แน่นอนแน่นแฟ้นว่าคนนี้ จะชอบพระธรรม จะมีศรัทธามั่นคงลงไปในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า หรือพระธรรม แล้วก็จะชอบพระสงฆ์คือผู้ที่ ปฏิบัติเพื่อความสงบและได้ความสงบแล้ว มันเพราะฉะนั้นเราพูดได้เลยว่ามันเป็นการลงรากฐาน อย่างแน่นแฟ้นที่ให้เราชอบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่เป็นประโยชน์ทั่วๆไป ที่นี่ที่ว่าจะไปใช้ประโยชน์ ปลีกย่อยอย่างไร ก็จะ ต้องแยกไปเป็นข้อๆ ว่าเราระวังพักอยู่ที่นี่ พบความสงบ ศึกษารู้ว่าไอ้ความสงบนี่เกิดจากเวลานั้นหรือขณะนั้นมันว่าง จากความคิดนึกประเภทตัวกูประเภทของกู พูดเป็นไทยๆก็ต้องพูดอย่างนี้ว่าความ คิด ประเภทที่เจืออยู่ด้วยความหมายแห่งตัวกูของกู นั่นมันร้อนนะ ไม่เป็นการพักผ่อนทางจิต แต่พอไอ้ความคิดประเภทนี้มันว่างไปโดยเหตุอะไรก็ตาม ไอ้ความว่าง จากกิเลสทั้งหลายมันก็ปรากฏขึ้น จิตนี่ก็พบกับความสงบ แล้วก็เลยรู้ว่า ไอ้ความสุขแท้จริงมันมีต่อเมื่อไม่มีความคิดประเภทนี้ เราจะเรียกสั้นๆว่า egoistic concept เพื่อว่าคุณจะไปพูดให้เพื่อนฝูงที่มันเป็นฝรั่งอะไรฟัง ใน concept หรือ conception คือความปรุงแต่งขึ้นมาในจิตเป็นรูปความคิดอย่างใดอย่างหนึ่ง egoistic มันเจืออยู่ด้วยความหมายแห่ง ตัวกูของกู ถ้าคนเขารู้ความหมายคำเหล่านี้แล้วพอพูดขึ้นเขาก็ฟังออกทันที ก็จะได้ความรู้ความเข้าใจได้ในเวลาอันเร็ว เวลาที่สงบอย่างยิ่งก็คือเวลาที่ ความคิดนึก มันไม่ปรุงขึ้นมาในรูป ที่เจือด้วยความหมายว่าตัวตนว่าของตน ว่าตัวกูว่าของกู พอกลับไปถึงกรุงเทพก็ระลึกถึง เวลาหนึ่ง เรามีความรู้สึกชนิดหนึ่ง ปราศจากความหมายอย่างตัวกูหรือของกู มีความสุขอย่างยิ่ง ก็สามารถที่จะเรียกร้องใน ความรู้สึกอย่างนี้หรือความคิดอย่างนี้ได้แม้ที่กรุงเทพ เกิดมีจิตที่ว่าง จากตัวกูของกู นี่จะทำอะไรก็ดีทั้งนั้น จะเล่าเรียนก็ดีจะทำการงานหน้าที่การงาน ตามความรับผิดชอบก็ดี กระทั่งจะบังคับบัญชาผู้อื่นก็ทำได้ดี คุณต้องดื่ม หรือชิม ไอ้สิ่งชนิดนี้ ให้รู้จักให้ชัดเจนซะก่อน ศึกษาให้รู้ว่ามันเกิดขึ้นในขณะที่จิตมันว่างจากไอ้ ความคิดประเภทตัวกูของกู ไปทำได้ไหม ที่ไหนก็ได้ ที่กรุงเทพก็ได้ กล้าท้านะกล้าท้าทายว่าได้ แต่ขอให้ ได้ชิมกันจริงๆที่นี่ และเข้าใจมันดี ว่ามันเกิดขึ้นเพราะเหตุนี้ แต่เรื่องนี้คงจะไม่ง่ายนัก <laughs> งั้นคุณไปทำข้าวแล้วมันไม่ได้แล้วก็จะเลิกเสีย อย่างนี้จะมาโทษกันไม่ได้ มันต้องต่อสู้หรือต้องต่อต้าน ทำจนได้ ระหว่างอยู่ที่นี่ธรรมชาติมันช่วยแล้วมันทำง่าย แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องพยายามชิมรสของ ความสงบหรือความว่างจากตัวกูนี่แล้วชิมชิมชิมให้มากๆนี่วันหนึ่งวันหนึ่งอย่าไปมัวคุยกัน ในเรื่อง ธรรมดาสามัญเสียอย่างใช้เวลามันสุรุ่ยสุร่าย ใช้เวลาสงบให้มาก จนรู้รสแล้วก็ง่ายจะไปทำให้มันเกิดขึ้นมาอีก นี่เป็นคำที่ผมยืนยัน หรือท้าทายว่าต้องได้ เวลาสั้น อยู่ที่นี่ อย่างน้อยก็ต้อง5 วัน 7 วัน ถ้ามันจริง กันบ้าง ก็คงจะพบสักครั้งหนึ่งนะในความสงบชนิดนี้ เพราะว่าแม้แต่ชาวบ้านธรรมดาที่มาเที่ยว ทัศนาจรด้วยซ้ำไป พอเข้ามาถึงตรงนี้มันยังออกปากว่าแม่ทำไมมันสบายวะ มันมีความสุข บอกไม่ถูกวะสบายใจบอกไม่ถูก แต่เขาไม่มีปัญญาคิดนึกอย่างที่เรากำลังพูด ที่เราควรจะ รู้สึกเหมือนกับเขาแล้วเราก็มีปัญญาที่จะแยกแยะดูอ้าว จิตมันกำลังว่างจากความคิดประเภท ที่ว่านั้นนะ egoistic concept ไม่อาจจะเกิด เพราะธรรมชาติมันบีบบังคับไว้เรื่อยไป ก็จำเอาไป เป็นเพชรพลอยชนิดหนึ่ง คือเป็นเพชรพลอยทางวิญญาณ แม้จะเม็ดเล็กๆก็ยังดีหาพบได้จากสวนโมกเอาติดตัวไปด้วย อ้าวใครมีปัญหาอะไรถามต่อไปอีก จะซักไซ้ข้อนี้ก็ได้